ฝนกะโปกเปกโปกเปกมาเมื่อคืนนี่พี่น้องจ๋า สบายดีรอบเช้าจ้ะพี่น้องทุกคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศโอ้ย นุ่งก็นุ่งส่งขาดบัดนี้พี่น้องเอ้ยตายแล้วบ่ได้กว่า <laughs> เขาส่องเห็นเบิดดาก อย่าดำทีแล้วติล่ะเฮ้ย นั่นนี่นะ
มันบ่งาม
แม่นบ่ สบายดีพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆมืดๆฝนพี่น้องจ้าเบิ่งเด้อบรรยากาศพี่น้องสิให้เบิ่ง ผู้นะปื้ย เมื่อคืนนี่ก็พ้นจากกีกจากกีกมานึกว่าสิแห้งพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิได้น้ำดำนาต่อ ยังอยู่โน่นทะเลตัวน่ะ ยังหาหกไห่แม่ปู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ไห่ใหญ่ๆ <coughs> ดำซะแล้วก็เคี้ยวขึ้นตามก้นพี่น้องมึงนึกว่า หึไห่น่ะแห้งเคี้ยวนี่นี่นี่ พ่อเพิ่นดำก่อนหมู่ให้นี่ กะก็อีก อาทิตย์หนึ่งก็ได้ดำแล้วนี่โอ้ยสิได้ดำแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ เออมันใหญ่ไว้อีหลีนี่นะ เฮาก็เลือกลกเอาหม่องมันงามนี่แหละนี่คันฝนตกมานี่
เรื่องนี้ก็ลงลก ของป้า
ฮะ
ลกลกของป้า
โอ้ยคานฮุบคานหอบมีกะตัวเองแล้วก็ลกเอาลูกว่ะ
ป้าง่ายๆนี่ ลกฮะ สองร้อยก็แล้ว
ยังอีกเป็นสองร้อยกะพ่อพี่น้องหน้าเฮานะ
ของเขากับป้าไว้เนี่ยนะมีผู้จะได้ขาย
โอ้โห ไม่ได้ซอกค่ะฉันจะขายก้ากินค่ะตอนนี้ หิวแล้ว ขายก้ากินเลยไม่ได้ซอกค่ะ ใครอยากได้ก้าพี่น้องเอ้ยมาซื้อเอาเด้อ ตาละพัน <laughs> สองตาก็สองพันมาโลด ตาบักใหญ่นี่ได้พี่น้องตาเนี่ยนะ
ไม่ใส่น้ำหอมเลย
บ้าบ่เขาบ่ได้ใส่หยังเลยได้ยังไง
นี่เราค่อยใส่น้ำหอม
หน้าเขาก็ทาแต่แป้งกับกันแดด เอฟ ซี ก็เป็นห่วงหน้าเฮาเนาะเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย สิหาใส่วิธีทำอยู่พี่น้องแนะนำมาก็ได้ขอบคุณหลายๆเนาะ มันก็ดำเกินนะแม่ ตีก็ตีโพดผีก็ได้
โอ้ โอ้ซื่อ
ตีฉันจนหนาผีก็จนย่านหนาเฮาพี่น้องเอ้ย เกินมนุษย์
ไปดีพี่น้อง
<coughs>
ยามเช้ามาแต่เช้าพุ่นละสูบน้ำซะแล้วก็ไถคาดพี่น้องก็มาดำ
มองใดที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยน
มื้อนี้ว่าจะลงไปกินเก้ดำ เขาสิได้ลง
เจตัวน่ะมาอีกแล้ว มื้อนี้ก็คือสิเบิดกะเจดำกะ
ยังสองร้อยพุ่นใด
บ่ซองได้ได้ มีแต่ผู้เจ็บผู้เป็นเฮาอะ เบิ่นหาก็พากันดำง้อมง้อมพี่น้องเขาเฮ็ดเวียกซ่าแต่ว่าถึแต่ว่ายืม ยืมคือหยังทน ซ่าเบิดมื้ออยู่แหละ เบิ่นหันกับผัวเบิ่นหันกับเมีย เฮาก็เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้คือกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้หยัง อิหยังเกาะ อิหยังเกาะอิหยังเกาะเมื่อยมันเปื่อยใส่ขี้คร้านพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยมันเปื่อยใส่ขี้คร้านหน้าตัวเองแล้วเอิงเติงลงห้วย หน้าตัวเองก็บ่ทันแล้วพี่น้องพูนๆก็ยังว่า แท้ๆน่ะดำไปแต่ยังเฮิงเนาะยังบ่แล้วน้อยคือหลายหลายคือน้อย ดำอยู่จังซะ บ่ได้หยุด
ถึงแล้วมันก็สิบเอ็ดมื้อ
พู้นสิบกว่ามื้อแล้วยังบ่ได้ แล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันแล้วไว้ก็แบ่งขายนำ
โธ่ มาขายหน้ามูลพ่อมูลแม่ข้อย
เออ
เจ้าพู้น สบายดีทุกคน อันนี้ก็ทากันแดดแล้วก็หุกออกพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเป็นด่างนะนี่ โอ๊ยหน้าฉัน ฉันจะเป็นคลินิกเสริมสวยด่วน ด่วนค่ะด่วนค่ะ พานฉันไปด่วน อู้ขี้บ่อยากอวยมาเลยพี่น้องจะกินข้าวบ่ลง สิแล้วพูดจังสิขึ้นกินข้าวนี่นะ
อืม
ฮ่า อาแต่ อาตือมอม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  บ่ได้หยังมากินดอกพี่น้องเอ้ยซื้อปิ้งไก่ยายเขียวกับจ้ำแจ่วเนาะยายมั่งกับ หล่าเอ้ยลัดลัดบักแตงให้แม่แหน่มาตำให้แม่กินแหน่ตอนเพล คันสิได้เห็นตลาดพี่น้องคันบ่ได้เห็นก็สิได้ไปตลาดเด้อมื้อแลงเด้อ แท้ๆคันบ่เห็นตลาดน่ะสิได้ไปตลาดปากซองมื้อแลงนี่ บักอ้ายก็อยู่เถียงเด้อ ไปซื้อแนวกินมาไว้ให้ยายเด้อพี่น้องเริ่มกินข้าวเหนียวได้แล้ว ข้าวเจ้าน่ะโก้ย คันให้กินข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเจ้าน่ะสิบ่แตะแล้วฮะ บอกเพิ่นว่าให้หยำมันแหลกๆกินข้าวหลามหลายก็เมื่อยลุกจนสิบ่ได้ ย่างจนสั่นทดๆเพิ่นเมื่อยเด้ข้าว กินข้าวอะน่ะบ่ได้มันเมื่อยเด้แต่ปกติเพิ่นอยู่ดีมีแรงเพิ่นยังบ่กินแล้ว กินข้าวกับตำบักแตงปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เมื่อวานนี่เขาเอาเมื่อค่ำๆ ใส่ให้เฮามันปิ้งปลาแดกให้ เฮาก็ไปล้างซอเกล็ดแล้วก็มาปิ้งให้ก็ไปกินกับปิ้งไก่โธ่กับอันหัวกระเทียม พี่น้องเอ้ยหมดหลายคำเติบ นี่ก็กินแล้ว กับกระถิน จ้ำปลาแดกกับปิ้งไก่แล้วก็กินยาเรียบร้อย <coughs> ฝนสิตกผ้าแจ้งผ้าสิแล้งผ้ามืดผ้ามัวพี่น้องเอ้ย ป้าสะบดำอลีดอแท้นั่นบ่ ดำมาถึดอยู่ อ่ะสิลงจ้ำให้มันแล้วจังกินข้าวบ่บ่ ฮะ หอยข้อยคือหิวแท้ ข้อยคือหิวข้าวแท้ซะเฮ้ย กินข้าวแลงน้อยเดียวน่ะ เพื่อสิแล้วมันบ่ได้น้อยเด้อหะ อิหยังก็แมวเอ้ยอยู่ในสายง้อยง้อยอยู่ ห้องอยู่ในสายลูก เฮ้ย ฮิเขี้ยวเนี่ย มัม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  ตัวหนึ่งน่ะไปเลยบ่ไปนำผู้บ่าวแล้วสงสัย มัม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  ไปเดียวกับมาอีกแหละ มัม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 ไม่ใช่ลูก ฮะ หึนนะ ไม่สายเมียวเมียวอยู่ อืมอีร้อยจะกินข้าวบ่ลูก โอ้มาแล้วนี่นะเฮ้ย มาแล้วนี่สัมพ่อจังห้องฮึมฮึม ฮึมอ้อแอนะ <laughs> อ้อแอนะอ้อแอนะ อีลุยลุยนี่ โอ้ยหิวบ่ลูกไปไสเบิดมื้อเท่าไดมื้อสามสี่มื้อบ่เห็นเพิ่น มันมีหางสั้นกับหางยาวเนาะพี่น้องสองตัวสีแดง ส่วนสีลายน่ะไปเลยเนาะสงสัยไปน้ำผู้บ่าว บักดำมึงประเทศยังหมุนออกลอกอยู่นะบ่ ป้าเสียงท้องห้อง ไปพี่น้องขึ้นกินข้าวนำกันเนาะหิวพี่น้องเอ้ยท้องห้องแล้วบ่ไหวเด้อ สิขึ้นมาแล้วขึ้นเด้อ พี่น้องมักซิดานะเต็มต้นปาดพี่น้องเอ้ยซ้ำสิกิน อ้าดกอะไรนะพ่อมึง บ่มันใหญ่นี่อย่าเพิ่งปิดเด้อหามเอาถุงยางมาซุบเมียนหาม หามันเหิมๆคักๆจังกิน หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ย ดีใจเด้ ผลพืชผลิตออกดอกออกผล ดีใจจังเลย อาหารเช้าวันนี้คือ อันนี้ค่ะหมกปลาแดก
ใหญ่เลยตัวจะเพื่อนทุกคนไง
นี่พี่น้อง บรรยากาศเป็นตานอนเว้นทะละบาดนะฮะ บ่ บรรยากาศที่ดีแท้ทานผู้ชม ฝนผาพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อคืนนี่มันผาเขาเถียง คืนนี้ฮะก็ลุกหาเอาซ่อนผ้าห่มให้ยายมั่ง หาเอาผ้าห่มมาโปกทั้งหัวเฮาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยฝนผาเขาเฮือน ดีแต่มันลมบ่เฮิงอ่าอ่ามาแล้วก็ เศร้าแล้วก็ฝนตก
กินข้าวเพี้ยว
หยิบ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 แล้วก็ไปเลย
สวัสดีปะลุง
โอ้ยว่าจะมันสัตว์ผล เฮ้ยว่าสิได้ดำหน้าสิแล้วก็คักว่าบาดนี่ ผลสุดท้ายแห้ว ไปกูจูด แซ่บอยู่บ่
จะได้ดับอยู่แล้ว
ออกนะมังอืมพี่น้องก็บอกให้เอาตีนเขี่ยเอามืออุ้มแล้วชนะ
อืม
ฮะ
สิจะจูบดำแล้วก็เสือกข้างหลัง
โอ้ ส่งขาดไปน้อง มึงดูพอเห็ดหมอกูดำ เผ็ดแห้งบ่ ตำเจียวพงพี่น้อง ใช้น้ำปลาแดก
อืม
ฮักบ่อือ
ไปก็คือกันนั่นแหละ มันแห่งลาย มันคือผู้บาท อืม
ยืมมาพอนะ
อืม
ฮักบ่แถว
อืม น้องยิง มื้อนี้ดำ สามคนพี่น้องพ่อแม่ลูก ร้านนี้ยังว่าเต้ตัวครับ ชาวซุยมา อีกสองสามมื้อก็แล้วพี่น้องเขาจะดำต่อกันเลย พอยังหน้าหกเจ็ดแห่ง สองมื้อต่อ สองไห้ต่อมื้อ อะไร คุยสามมื้อแล้ว ที่ผ่ามันไหลมาไหลมามันสู้แล้ว เนาะ ปีนี้นะสอบตกวันศิลฝนเนาะ คือตกวันศิลพี่เนาะ ศีลแปด หรือว่าศีลเพ่ง บ่เฮ็ดจังว่า
เสือเอาเขาลงไปเสียให้มัน เขามาง่ายฮะ <coughs> มึงไปอยู่ใส่มาหม่อมกลัวมึงไปเลย อืมกลับมาไปตั้งแต่ได้เมื่อ มาหม่อม
เอาจูบช่างก็สิบ่เคยฝนตกใส่น้ำ
หากินน้ำลังเด้อลูกเด้อ ต้องไปถ่ายอยู่ลุงมั้ย
ป้าก็สิไปซักยา เจ็บดังมั้ยเจ็บแอว เจ็บดัง จะชวนมา
ที่ดำป่วยกับท่านหันบ่ หน้าบ้านแล้ว แต่นอกจากเตี้ยมันก็มีแอลบ่ <laughs> คิดว่ามีแอลจะขอย ลาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง <coughs> พอกันคลิปหน้าจ้า